ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนเกิดดินสไลด์ทับเส้นทางหนักแรงแล้ววันแรกปภ.เตือนระวังอันตรายวันนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายนนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดูในด้านของเส้นทางพายุรวมถึงผลกระทบของจังหวัดที่จะมีเข้ามาในวันนี้ จะมีพื้นที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันนะครับโดยภาพข่าวแรกจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.ยะลารายงานเมื่อวานนี้ 28 มิถุนายนเวลาประมาณ 23:30 น.จนถึง 24 น.เกิดเหตุดินสไลด์ลงมานะครับทับถนนสาย 410 กิโลเมตรที่ 30 ตำบลไอเยอเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ซึ่งหน่วยงานในพื้นที่ได้นำแผงกั้นไปปิดเส้นทางและแจ้งประชาชนให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางถนนสายชนบทสาย 3006 เบตงคอกช้างแทนนะครับซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่ายเตือนภัยชุมชนมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาและประชาชนในพื้นที่ได้ประสานขอรถเกรดเดอร์ขนาดเล็กเคลียร์พื้นที่เพื่อให้สัญจรใช้เส้นทางดังกล่าวนะครับ1ช่องทาง และแขวงทางหลวงยะลาได้นำเครื่องจักรกลหนักเข้าถึงพื้นที่เพื่อเปิดใช้เส้นทางสัญจรได้ในทุกช่องทางการจราจรแล้วนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับในวันนี้ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยยังออกมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ 32 จังหวัดให้ระวังรับน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในช่วงวันนี้ 30 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมนะครับ เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ในวันที่ 2-3 กรกฎาคม ประกอบกับ 30 มิถุนายนถึง 2 กรกฎาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยและประเทศไทยจะมีกำลังแรงขึ้น บวกกับร่องมรสุมที่พาดผ่านทางตอนบนของภาคเหนือทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นขอให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ภัยในช่วงวันที่ 30 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคมซึ่งเตือนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากภาคเหนือ 13 จังหวัดได้แก่แม่ฮ่องสอนในทุกอำเภอเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่แม่แจ่มเวียงแหงเชียงดาวแม่แตงดอยสะเก็ดสะเมิงหางดงกัลยาณิวัฒนาและอมก๋อยเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายแม่สวยแม่ฟ้าหลวงแม่จันและเวียงแก่นลำพูนอำเภอเมืองลำพูนแม่ทาแม่โฮง ทุ่งหัวช้าง ลี้ และบ้านธิ ลำปาง อำเภอเมืองลำปาง เถิน เสริมงาม สบปราบ วังเหนือ เมืองปาน แจ้ห่ม งาว แม่เมาะ ห้างฉัตร แม่ทะ และแม่พริก พะเยา อำเภอเมืองพะเยา เชียงคำ ปง จุน และภูซาง น่าน อำเภอนาหมื่น สองแคว เฉลิมพระเกียรติ ปัว เวียงสา ทุ่งช้าง ท่าวังผา บ่อเกลือ และแม่จริม แพร่ทุกอำเภอ อุตรดิตถ์ อำเภอท่าปลา บ้านโคก น้ำปาด และลับแล ตาก อำเภอแม่ระมาด บ้านตาก ท่าสองยาง อุ้มผาง และแม่สอด พิษณุโลก อำเภอชาติตระการ และนครไทย เพชรบูรณ์ อำเภอวังโป่ง ชนแดน หล่มสัก หล่มเก่า และเขาค้อ และอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 จังหวัด ได้แก่จังหวัดเลย อำเภอเมืองเลย นาแห้ว ด่านซ้าย ภูเรือ ภูหลวง และปากชม หนองบัวลำภู อำเภอสุวรรณคูหา หนองคาย อำเภอสังคม บึงกาฬ อำเภอบุ่งคล้า อุดรธานี อำเภอนายูง และน้ำโสม สกลนคร อำเภอภูพาน นครพนม อำเภอเมืองนครพนม มุกดาหาร อำเภอหว้านใหญ่ อำนาจเจริญ อำเภอชานุมาน เสนางคนิคม และปทุมราชวงศา อุบลราชธานี อำเภอศรีเมืองใหม่ โขงเจียม และโพไซ ส่วนภาคกลาง 2 อำเภอได้แก่กาญจนบุรี อำเภอสังขละบุรี ราชบุรี อำเภอสวนผึ้ง และอำเภอบ้านคา ส่วนภาคตะวันออก 3 จังหวัด ได้แก่จังหวัดระยอง อำเภอเมืองระยอง และอำเภอเขาชะเมา จันทบุรี อำเภอเขาคิชฌกูฏ สอยดาว โป่งน้ำร้อน มะขาม และขลุง ตราด อำเภอบ่อไร่ เขาสมิง และเกาะช้าง ส่วนภาคใต้ 4 จังหวัด ได้แก่ระนอง อำเภอเมืองระนอง กระบี่ ละอุ่น และอำเภอกระเปอ พังงา อำเภอคุระบุรี และกระโปง ภูเก็ตทุกอำเภอ กระบี่ อำเภอเขาพนม ปลายพญา และคลองท่อม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน 32 จังหวัด เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้ทราบล่วงหน้า เตรียมเครื่องจักรเครื่องมือสาธารณภัย ทีมปฏิบัติการเข้าเผชิญเหตุ ช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีหากเกิดเหตุการณ์ และประเมินสถานการณ์รุนแรง และปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอย่างเคร่งครัด ขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ประชาชนสามารถแจ้งเหตุ และขอความช่วยเหลือทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 พื้นที่ฝน ในอีก 10 วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ โดยพื้นที่ฝนตลอดทั้งช่วงนะครับ 30 มิถุนายนจนถึง 9 กรกฎาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบน ในระยะเวลา 10 วันนี้นะครับ จะเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ ทั้งภาคเหนือ อีสาน กลาง โดยเฉพาะกลางด้านตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะด้านรับลมมรสุมนะครับ จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น และพัดเข้าหาพายุดีเปรสชันที่เตรียมตัวจ่อทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน ซึ่งจะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนชบานะครับ ในวันนี้ 30 มิถุนายน โดยจะเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้า มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่ทางตอนใต้ของประเทศจีนในวันที่ 2-3 กรกฎาคม แม้ว่าจะไม่กระทบโดยตรง แต่จะดึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้แรงขึ้นนะครับ ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนัก ขอให้ระวังฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ซึ่งเกษตรกรต้องระวังนะครับ ความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตร ที่จะเกิดขึ้นตลอดทั้งช่วง ซึ่งจะมีฝนตกยาวนะครับ ในช่วงนี้จนถึง 9 กรกฎาคม โดยพื้นที่ฝนนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ในวันนี้ 30 มิถุนายน 2565 ภาคเหนือ จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่าน ฝน 70% ของพื้นที่นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 60% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ส่วนพื้นที่ของภาคกลาง ฝน 60% ของพื้นที่ เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝน 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน 60% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่ เน้นประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนในวันพรุ่งนี้ 1 กรกฎาคม 2565 ภาคเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้ เน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จากนั้น 2 กรกฎาคม 2565 ภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ของภาคใต้ เน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ และหลังจากนั้นนะครับ ฝนฟ้าคะนองยังคงมีเข้ามาได้ตลอดทั้งช่วง และขอให้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับ ส่วนในด้านของวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 6 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีจนถึง 6 นาฬิกาของวันศุกร์ บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา และภูเก็ต ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนัก หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ